ถ้ำยังไม่เสร็จนะถ้ำยังไม่เปิด สวนพุทธศิลป์เปิด 8:30 ถึง 1 ทุ่ม ข้อปฏิบัติ มีคาเฟ่มีขนมเครื่องเล่นเด็ก เพิ่งสร้าง เป็นคาเฟ่ อ้าวอันนี้มีเครื่องเล่นเด็ก ตัวนี้เด็กๆคงชอบ ถ้ำยังไม่เปิดเลยถ้ำ มีสวนดอกไม้สวยๆด้วย ถ้ำยังไม่เปิดนะ น้ำตกก็ยังไม่เสร็จ ชมด้านนู้นกันครับด้านนู้นเสร็จแล้ว ยามคืนคือจะงามเปิดไฟ ใครยังไม่มาก็มาได้นะอันนี้ปรับปรุงใหม่ ล่าสุด พระธาตุนาดูนนะมีดอกไม้ด้วย ทำเป็นเหมือนอุทยาน น่า ร่มรื่นดีนะฝั่งนู้นมีน้ำตกด้วย เยอะมากเลย ซุ้มมีซุ้ม ปรับปรุงเยอะมาก โอ้โหร่มรื่นมากเลย พระพิมพ์เปลวเพลิง โอ้นี่ไง เปลวเพลิง จะทำเป็นโขดหิน ได้สวยงามมากโอ้น้ำตกครับน้ำตก น้ำตกที่พระธาตุนาดูน จะทำเป็นโขดหิน ได้สวยงามมากโอ้น้ำตกครับน้ำตก น้ำตกที่พระธาตุนาดูนในก็ร่มรื่นดีนะครับนี่ เพื่อนๆมาเที่ยวได้นะครับปรับปรุงใหม่ จัดใหม่สวยกว่าเดิม นี่น้ำตก เย็นฉ่ำเลย ว้าว ภายในน้ำตก อุทยานพระนาดูน ปรับปรุงใหม่ เกือบ 100% แล้วนะ ดูดิ โอ้เห็ดงามอยู่เลย พอมาเที่ยวอยู่ร่มรื่นดีครับ แต่เราจะไม่ไปฝั่งนู้นนะ สุดแค่ตรงนู้น มีโซนให้ทำบุญด้วยไปน้ำตกหน่อยสิ ว้าว ไม่ต้องไปไกลครับที่นี่ก็มีน้ำตก เย็นชื่นใจ อ๋อรู้แล้วทำไมว่าตั้งชื่อว่าอุทยานพระนาดูน เขาก็จะสร้างรูปจำลองพระที่ขุดพบในองค์พระธาตุนาดูนนะ นี้พิมพ์63อรหันต์นะ อันนี้เป็นพิมพ์ ซุ้มโพใหญ่ นี่เป็นพิมพ์ซุ้มใหญ่นะมีเยอะมากแล้วมีหลายพิมพ์มากเลย รอบๆเลยนะ โอ้สวยงามร่มรื่นวันนี้พิมพ์เบ้าจุฬานะ ใครมีพิมพ์นี้บ้างเนี่ย เบ้าจุฬาต่อไปครับ วันนี้พิมพ์32อรหันต์ นี่ครับ ใครมีสักพิมพ์ไหม เราไม่มีสักพิมพ์เลย ไม่แน่ใจว่าเรามีหรือเปล่า อันนี้ปางสมาธิ พระพุทธเจ้าสี่พระองค์ ปางสมาธิ อันนี้ปางลีลา ปางลีลา โอ้ ปางนี้ใหญ่มาก เต็มหน้าจอเลย มีอีกนะ ฝั่งนู้นเราไม่ได้เดินไปนะ มีหลายหลายพิมพ์หลายปางนี่ครับผม พาชม มีปางอะไรบ้าง มีปางอะไร อันนี้ปางนาคปรก นี่ครับ ปางนาคปรก สวยงาม ปางนี้ ปางตรัสรู้ วับ ปางปาฏิหาริย์ ปางอะไร มีปางประทานพรนะครับผม สวยงามครับ ครบเลย ดอกไม้ พิมพ์พระคลังคว่ำ พิมพ์พระคลังคว่ำ ลอดถ้ำ ลอดถ้ำ มีถ้ำให้ลอดด้วย วับ ระวังศีรษะ คนตัวสูง มีอะไรเอ่ย พิมพ์ซุ้มโพเล็ก ไปกันต่อเลยครับ